ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปืนแตกคาบ้าน อาร์เซนอลอุ่นเกือกพ่ายวิลล่าที่เอมิเรตไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแอบลงเตะเกมรับแข้งแบบเงียบๆ แล้วก็แพ้แบบเงียบๆ หลังพ่ายแอสตันวิลล่าคาบ้าน สองต่อสาม แต่ดาวยิงคนเก่งประจำทีมอย่างปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยอง ยังคงฮอตต่อเนื่อง ขณะที่วิลเลียนก็ได้ลงเปิดซิงกับต้นสังกัดใหม่ อาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีกรีแชมป์ เอฟ เอ คัพฤดูกาลล่าสุด พลาดท่าแพ้แอสตันวิลล่าสโมสรเพื่อนรักร่วมลีก สองต่อสาม คารังเอมิเรตสเตเดียม ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา ถือเป็นเกมอุ่นเกือกเงียบๆของอาร์เซนอล เนื่องจากทางสโมสรไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด แต่นัดนี้วิลเลียนปีกดาวดังคนใหม่ที่ย้ายมาจากเชลซีแบบฟรีๆ ได้ลงเล่นภายใต้ยูนิฟอร์มเดอะกันเนอร์เป็นหนแรก ในขณะที่เมซุตโอซิลจอมทัพเลือดเบียร์ที่ร้างสนามไปนาน ก็ลงโชว์ฝีเท้าเช่นกัน สำหรับผู้ทำประตูในเกมนี้ปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองยังคงฮอตต่อเนื่อง เพราะเหมาทำคนเดียว สอง ประตูให้กับอาร์เซนอล ส่วนทางฝั่งสิงห์ผงาดได้ประตูจากจาคอบแรมซี่ สอง ลูก และอีกหนึ่งประตูมาจากดักกาสลุย ทั้งนี้ถือเป็นเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นนัดที่ สอง ของอาร์เซนอล ต่อจากเกมสุดมันที่เอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ สี่ต่อสาม เมื่อวันพุธที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา โดยทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าจะเปิดฉากศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการบุกไปเยือนทีมน้องใหม่อย่างฟูแล่มวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ ช่อง เอ เอฟ ที วี ของแฟนบอลอาร์เซนอลได้เชิญฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนมานั่งสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะของอาร์เซนอลมีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจ ตลาดซัมเมอร์รอบนี้ไม่มีนักข่าวคนไหนที่โดดเด่นเท่ากับโรมาโน่เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม วี พี อย่างแท้จริง ซึ่งเขากล่าวถึงเรื่องดังกล่าวว่า ผมขอขอบคุณ ผมต้องขอบคุณแฟนบอล ผมรู้สึกภูมิใจเพราะมันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ผมได้นอนวันละห้าชั่วโมง แต่เมื่อผมประกาศข่าว ผมรู้สึกมีความสุข เพราะมันทำให้แฟนบอลมีความสุข ผมทำงานเพื่อแฟนบอล เมื่อถูกถามถึงแหล่งข่าวของเขาว่ามาจากไหน โรมาโน่เสริมว่า มันเป็นเรื่องยาก มันขึ้นอยู่กับสโมสร คุณมีหลายคนมากที่เกี่ยวข้องกับดีล บางครั้งสโมสรก็เป็นคนยืนยัน บางครั้งเอเย่นต์ก็เป็นคนช่วยผม ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลายๆคน ถ้าคุณมอบความเคารพ คุณก็จะรับความเคารพกลับมา ปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยอง ผมมั่นใจว่าเขาจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ มีสโมสรอื่นติดต่อกับเขาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ตอนนั้นเขาพิจารณาที่จะย้ายออกไป แต่ตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาได้คุยเรื่องการต่อสัญญาใหม่ เขาทราบถึงโปรเจกต์ที่น่าสนใจของสโมสรกับผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม มิเกล อาร์เตต้า เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม เมื่อคุณได้คุยกับคนที่อยู่ในวงการฟุตบอล พวกเขาทั้งหมดประเมินอาร์เตต้าไว้สูงทีเดียว เขาสมบูรณ์แบบมากกับอาร์เซนอล นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมโอบาเมยองถึงพร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อ ลูคัส ตอเรล่า เขาต้องการกลับไปเล่นในอิตาลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเศร้านิดหน่อย เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ตอนที่เขายังเล่นในอิตาลีทุกคนต้องร้องว้าว เขาเป็นนักเตะที่ดีมาก ผมมีความสุขมากในตอนที่เขามาอยู่กับอาร์เซนอล ฟิออเรนติน่ากำลังพยายามอยู่ พวกเขามีการพูดคุยถึงเรื่องการยืมตัวนักเตะสองฤดูกาล โตริโนเป็นอีกทีมที่กำลังพยายามอยู่เช่นเดียวกัน ดังนั้นมันเป็นการแย่งชิงลายเซ็นนักเตะระหว่างฟิออเรนติน่ากับโตริโน กาเบรียล มากัลเญส ผมคิดถึงแฟนบอลอาร์เซนอลมาก พวกเขาถามผมเกี่ยวกับกาเบรียล และเมื่อไรเขาจะเซ็นสัญญาสักที ผมได้รับข้อความเป็น หนึ่งร้อย ล้านข้อความต่อวันเลย อาร์เซนอลทำได้ยอดเยี่ยมมากในการเซ็นสัญญากับเขาได้สำเร็จ โซคราติส ปาปาสทาโตโปลอส มีโอกาสดีที่เขาจะย้ายไปเล่นกับนาโปลี ทั้งหมดขึ้นอยู่กับอนาคตของคูลิบาลี ถ้าเขาย้าย พวกเขาก็จะไปดึงโซคราติสมาแทน กาตูโซชอบโซคราติส เพราะพวกเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่ เอซีมิลาน เงื่อนไขส่วนตัวตกลงกันได้แล้ว นาโปลีพร้อม ถ้าพวกเขาขายคูลิบาลีไปให้แมนซิตี้ได้สำเร็จ ฟิลิเป้ แอนเดอร์สัน อาร์เซนอลถูกเสนอนักเตะมาให้ แต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้า มันไม่ใช่เรื่องง่าย เขามีสไตล์การเล่นใกล้เคียงกับวิลเลียน เขามีความเร็ว และมีทักษะที่ดี ดีต่อฟุตบอลที่อาร์เตต้าเล่น เรายังต้องรอดูอีกสักหน่อย โธมัส ปาเต ผมคิดจริงๆว่าเมื่อเดือนมิถุนายนดีลนี้จะเกิดขึ้น ตอนนี้แอตเลติโกมาดริดยังคงจุดยืนเดิม คือพวกเขาจะขายต้องเป็นการฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้น มันเป็นเรื่องยากกับช่วงซัมเมอร์แบบนี้ อาร์เซนอลจำเป็นต้องขายนักเตะเพื่อนำเงินไปซื้อปาเต แอตเลติโกมีปรัชญาของตัวเอง ถ้าคุณฉีกสัญญานักเตะถึงจะย้ายทีมได้ โทมัสเป็นนักเตะระดับท็อปของทีม ผมพร้อมที่จะจ่าย ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับเขา ผมหวังว่าอาร์เซนอลจะซื้อเขา พวกเขาต้องการนักเตะแบบนี้ ฮุสเซม อูอา อาร์เซนอลให้ความสนใจอูอาอย่างมากๆ กำลังจับตาสถานการณ์อยู่ ไม่มีอะไรคืบหน้า เขาเป็นนักเตะชั้นยอด อาร์เซนอลได้มีการติดต่อไปยังเอเย่นต์ของนักเตะ แต่พวกเขาจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปก่อน คาดว่าตัวนักเตะไม่น่าจะต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโร เขาจะเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในตลาดรอบนี้ เอ็กตอร์ เบเยริน มีความเป็นไปได้ที่เบเยรินจะย้ายออก เปแอสเชได้มีการพูดคุยกับเอเย่นต์และอาร์เซนอลแล้ว ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการ มันอาจจะมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เปแอสเชต้องการแบ็คขวา เปแอสเชคิดว่านักเตะต้องการย้ายเพื่อไปหาสิ่งใหม่ แน่นอนว่าเบเยรินคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเปแอสเช ดานี่ เซบายอส เขากำลังมาไม่ต้องกังวล ทุกอย่างถูกตกลงกันเรียบร้อยหมดแล้ว แฟนบอลอาร์เซนอลควรจะดีใจ เขาได้รับข้อเสนอจากหลายทีม แต่เซบายอสต้องการกลับมาที่อาร์เซนอลเสมอ อาร์เตต้าคือคนสำคัญในการตัดสินใจของนักเตะ Here we go มัตเตโอ เกนดูซี ในซัมเมอร์นี้ไม่มีสโมสรไหนกล้าจ่ายเงิน สี่สิบ ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับเขา เขาเป็นนักเตะที่ดีนะ เอดู กัสปา ผอ.เทคนิคของอาร์เซนอล ผมชอบแนวทางการทำงานของเขามากๆ เขาเป็นผู้บริหารระดับท็อป ผมมีความสุขกับอาร์เซนอล พวกเขามีทั้งเอดูและอาร์เตต้า พวกเขากำลังก้าวไปข้างหน้า พวกเขามีโปรเจกต์ที่ชัดเจน คุณเป็นแฟนบอลทีมไหนในอังกฤษ ผมเป็นแฟนบอลวัตฟอร์ด เฮนริก มาคิทยาน เพลย์เมเกอร์ทีมชาติอาร์เมเนียมั่นใจว่าตัดสินใจถูกกับการยกเลิกสัญญากับปืนใหญ่อาร์เซนอลและย้ายมาอยู่กับหมาป่าเหลืองแดงโรม่าแบบถาวร มาคิทยานถูกยืมตัวมาอยู่กับโรม่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วและทำผลงานได้ไม่เลวเลยทีเดียว นั่นทำให้เขายกเลิกสัญญากับอาร์เซนอลด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายและย้ายมาอยู่กับโรม่าแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ ผมคิดมาตลอดว่าต้องเล่นให้ดีและช่วยทีมจากนั้นก็มาดูว่าเมื่อจบฤดูกาลตัวผมอาร์เซนอลและโรม่าจะตกลงให้ผมอยู่ที่นี่ถาวรได้หรือไม่มาคิทยานกล่าว ผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีและเหมาะสมกับตัวผมรวมถึงเส้นทางอาชีพของผมผมตั้งตารอฤดูกาลใหม่ที่นี่ เอมิลโรแบ็กหัวหอกตัวใหม่ของปีศาจแดงดำ เอซีมิลานออกมาเปิดเผยว่าตอบปฏิเสธปืนใหญ่อาร์เซนอลเพื่อย้ายมาเล่นที่ซานซิโร่ดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีเพิ่งย้ายจากฮัมมาบี้ซึ่งเป็นทีมที่มีอิบราฮิโมวิชเป็นเจ้าของสโมสรร่วมมาอยู่กับมิลานด้วยสนนราคา หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรมิลานตามดูผมแต่ทุกอย่างก็เตรียมการให้ผมได้ย้ายไปอังกฤษเพื่อลงเล่นกับอาร์เซนอลเพราะพวกเขาอยากลงทุนกับผมจริงๆโรแบ็กกล่าวบาเยิร์นมิวนิกเองก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยแต่ท้ายที่สุดผมก็ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองและเลือกมิลานแม้ว่าผมจะรู้ว่าอาร์เซนอลตกลงดีลกับฮัมมาบี้แล้วก็ตามเมื่อผมย้ายมาอิตาลีมันสุดยอดมากผมได้เดินทางไปสนามซ้อมและพูดคุยกับสลาตันการมีเขาอยู่ที่นี่เป็นเครื่องการันตีเขารู้สถานการณ์ของผมและเคยผ่านมาแล้วตอนที่เขายังเป็นหนุ่ม เขาบอกว่ามันจะยากในตอนเริ่มต้นแต่ผมจะต้องอดทน สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง Official เอเวอร์ตันเปิดตัวอลัน เอเวอร์ตันประกาศคว้าตัวอลันกองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีสัญชาติบราซิลจากนาโปลีมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญาในถิ่นกูดิสันพาร์คเป็นเวลา สาม ปีด้วยกัน สอง Official อาตาลันตาเซ็นหลังดาวรุ่งยูเวนตุส อาตาลันตาม้ามืดในศึกเกาโชเซเรียอิตาลีในฤดูกาลก่อนประกาศคว้าตัวคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์แบ็กชาวอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบสอง ปีด้วยสัญญายืมตัว สอง ปีจากยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยพร้อมพ่วงออปชั่นซื้อขาดในอนาคต สาม Official เซบียาเซ็นถาวรโบโน เซบียาประกาศเซ็นสัญญาถาวรกับยาซีนบูนูหรือโบโนผู้รักษาประตูชาวโมร็อกโกวัย ยี่สิบเก้า ปีจากกิโรนามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวเพียง สี่ ล้านยูโรหลังจากในด่านจอมเซฟรายนี้ทำผลงานได้ดีระหว่างสัญญายืมตัว ในถิ่นรามอนซานเชสปิดควร ซีซั่นที่ผ่านมาด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครองเป็นสมัยที่ หก ได้สำเร็จ สี่ Official บียาร์เรอัลคว้าตัวรูลี่ บียาร์เรอัลทีมดังในศึกลาลิก้าประกาศคว้าตัวเกโรนิโมลูลี่นายทวารชาวอาร์เจนตินวัย ยี่สิบแปด จากเรอัลโซซิดาด คู่แข่งร่วมลีกเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญาเป็นเวลา สี่ ปีด้วยกัน ห้า สื่อฮอลแลนด์ชี้จินนี่ใกล้บรรลุข้อตกลงบาซ่า สื่อดังในเนเธอร์แลนด์รายงานว่าเอเย่นต์ของจินี่เวนาดุมกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกมาเผยว่านักเตะในการดูแลของเขานั้นใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาได้แล้ว หลังจากมีข่าวลืออย่างหนักว่าโรนันคูมันกุนซือคนใหม่ของเจ้าบุญทุ่มต้องการที่จะร่วมงานกับกองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ที่เหลือสัญญาอีกเพียงหนึ่งปีในทีมแอนฟิลด์ หก สื่อแฉผีแดงยังไม่เปิดดีลเรกิลอน ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อเซคิโอเรกิลอนตามที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบัน แต่ยืนยันว่าเรอัลมาดริดได้รับข้อเสนอจากอีกหลายทีมในยุโรปซึ่งไม่มีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในนั้นอย่างไรก็ตามคาดว่าปีศาจแดงยังคงจับตาดูสถานการณ์ของแบ็กซ้ายรายนี้อย่างใกล้ชิด เจ็ด เชลซีสนดึงโรเมโร ดีแอตเลติกสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเชลซี กำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวเซคิโอโรเมโรผู้รักษาประตูส่วนเกินที่ตกเป็นมือสามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากสถานการณ์ของนายทวารชาวอาร์เจนตินรายนี้ยิ่งดูย่ำแย่ลงไปเพราะการที่ปีศาจแดงยืนยันว่าจะเก็บดีนเฮนเดอร์สันเอาไว้ใช้งานในฤดูกาลนี้ แปด ย้อนรอยความบาดหมางประธานนาโปลีและเรือใบ ประธานสโมสรนาโปลีออกมายืนยันว่าคาลิดูคูลิบาลีกำลังเตรียมจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างเอโรลิโอ เดอลอเรนติส ซี อี โอ ของทีมดังแห่งเกาโชเซียนั้นมีความหลังที่ไม่ค่อยดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เต็งหนึ่งที่จะได้ตัวกองหลังชาวเซเนกัลรายนี้ไปเนื่องจากเรือใบสีฟ้าเคยเปลี่ยนใจไม่เซ็นสัญญากับคูลิบลีและหันไปดึงตัวเอมริกลาป็อกเข้ามาแทนเมื่อสองปีที่ผ่านมา เก้า สื่อชี้ลากาอาจจะต้องอยู่ปืนใหญ่ต่อฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าเอเย่นต์ของอเล็กซองลากาเซตกองหน้าชาวฝรั่งเศสของอาร์เซนอล กำลังซุ่มเจรจากับหลายสโมสรทั้งยูเวนตุสและอาตเลติโกมาดริดเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่โรมาโน่คิดว่าหัวหอกรายนี้มีโอกาสที่จะไม่ย้ายทีมค่อนข้างสูงเพราะทั้งทีมมาลายและตราหมีไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินเป็นค่าตัวแข้งรายนี้สูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรด้วยกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ